สวัสดีค่ะ วันนี้จะบันทึกรายการค้าวันที่ 7 มกรานะคะ โจทย์คือได้รับใบสั่งซื้อ PO เลขที่ 800 บริษัท ไอเมสเซนเจอร์ จำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale order ขายสินค้า KAWASAKI รุ่น KSR 110 จำนวน 2 คัน คันละ 62,000 บาท และ Yamaha รุ่น Spark LX 115i FP9 จำนวน 1 คัน คันละ 40,000 บาทค่ะ เข้าโปรแกรมนะคะ และเลือกระบบขายและรับจองสินค้า กดไปที่ Workflow เลือกใบสั่งขาย SO นะคะ เล่ม 0001 ค่ะ โอเค กด F3 ค่ะ ช่องเลขที่จะไม่ใส่นะคะ เราไปใส่ช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ คือโจทย์ให้มาแล้วก็คือ 800 นะคะ ต่อไปช่องวันที่ค่ะ วันนี้วันที่ 7 นะคะ ลูกค้านะคะใส่จุด enter ค่ะ ชื่อลูกค้าคือบริษัท ไอเมสเซนเจอร์ ค่ะ ลงมาที่ช่องแก้ไขรายละเอียดนะคะ เราใส่ไปค่ะ เราจะมาดูอีกทีคือช่องวันที่ส่งของนะคะ โจทย์ไม่ได้บอกมานะคะ แต่ว่าเราจะระบุเป็นช่องวันที่ส่งของนะคะ เป็นวันที่ 7 นะคะ มกราคมนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็โอเคค่ะ หน่วยเงินนะคะ เราไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ ลงมาถึงช่อง type นะคะใส่หนึ่งค่ะ รหัสใส่จุด enter ค่ะ เรามีการขายสินค้า KAWASAKI นะคะจำนวน 2 คันค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามีการขาย enter Yamaha นะคะจำนวน 1 คันค่ะ โอเค ค่ะ มูลค่าสินค้ารวมหมดเลยนะคะ ทั้งสิ้นก็คือ 164,000 บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด F10 บันทึกค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กดออกค่ะ ออกอีกรอบนะคะ และก็เสร็จสิ้นในการค้าวันที่ 7